พบกับผม ไม้เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ setup หนึ่งนะครับก็คือวาง playmat หรือว่า player board นะครับลงไป สอง ก็คือการสับ action card อ่ะสมมุติผมสับแล้ววางไป แล้วเราก็เปิดนะครับเปิดจนกว่าจะเจอการ์ดศูนย์สามใบ เมื่อครบแล้วเขาบอกว่าให้เปิดการ์ดอื่นๆเติมเข้าไปอีก สาม ใบเออให้เตรียมการ์ดถ้วยเกียรติยศ สองถึงสาม ผู้เล่นเนี่ยให้วาง สี่ ใบ โดยแต่ละใบเนี่ยมาจากแต่ละทักษะของการ์ดถ้วยเกียรติยศสำหรับ สี่ถึงห้า ผู้เล่นเราใช้ทั้งหมดเลยนะครับแปดใบนะครับต่อไปการ์ดยานะครับอ่าการ์ดยาเราก็สับสับเสร็จแล้วเราก็วางไว้นะครับ ต่อไปกองสำรวจเราก็ต้องสับนะสับก่อนแล้วก็วางไปนะครับอ่าต่อไปอะไรอีกนะครับ เงินลูกเต๋าอันนี้คือโทเค็นลงเตรียมปิดเตรียมไว้นะครับโทเค็นสถานที่นะครับ เราก็เตรียมไว้นะครับ เราก็แยกอันไหนต้นไม้อันไหนน้ำนะครับ เราก็แยกออกไปเป็นประเภทนะครับ แล้วก็สับนะครับป่าไม้นะครับ เราก็สับครับเหมือนเดิมเราก็สุ่มมาหนึ่งอันนะครับ เปิดเจ็ดนะครับ อ่าปึ๊บอ่านี่เราก็วางไว้นอกกระดาน อันนี้คือนอกกระดานนะครับเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับเป็นนอกกระดานสำหรับ monster เนี่ยเราก็ต้องเตรียมการ์ดการต่อสู้ของ monster สับไว้นะครับ แล้วก็วางไว้ด้านข้างของกระดานเหมือนกัน ต่อไปนะครับ ถ้าเราเล่น สอง คนเนี่ยเราจะใช้เลเวลหนึ่งเนี่ยสองตัวนะครับ แล้วก็ใช้เลเวลสอง หนึ่ง ตัว ถ้าเป็นผู้เล่น สาม คนเนี่ยเราจะใช้เลเวลหนึ่ง สาม ตัวสำหรับผู้เล่น สี่ คนเนี่ยเราก็เอาโทเค็นแบบนี้นะครับเลเวลหนึ่งนะครับด้านหลังขีดเลขหนึ่งเนี่ยเอามาเขย่าให้หมดปุ๊บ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 ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็วางตามสถานที่ใช่ไหมครับสามอันแรกใช่ไหมครับเราก็เปิดลงมาปึ๊บ ปึ๊บสมมุติว่าผมเปิดได้เลเวลหนึ่งแบบนี้ได้แล้วสามตัวแรกผู้เล่นสี่คนจะใช้โทเค็นแบบนี้เพิ่มอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราสุ่มแล้วสามเราก็ไปสุ่มจากในกองที่เป็นเลเวลหนึ่งอีกหนึ่งอัน แล้ววางไว้ที่ข้างกระดาษนะครับอันนี้ก็คือสำหรับผู้เล่นสี่คนใช้หนึ่งอันนะครับห้าคนทำเหมือนเดิมสุ่มวางเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามตัวแล้วเราก็เปิดแล้วก็วาง monster ลงไปใช่ไหมครับแล้วก็สุ่มเพิ่มโทเค็นอีกสองอันอ่าสี่คนหนึ่งอันห้าคนสองอันนะครับแล้วก็วางไว้ที่ข้างกระดาษอ่ะต่อไปเอ่อคุณก็เอาโทเค็น monster เนี่ยไปวางที่โทเค็นสถานที่ที่เราเปิดไว้นะครับแต่ถ้าใครเป็นมี miniature ก็เอา miniature เนี่ยไปวางตามเมืองนี่คือบอร์ดผู้เล่นทั้งหมดก็คือให้สุ่มสองเลือกหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งต่อไปนะครับวนจากคนสุดท้ายไปคนแรกนะนี่เราก็แจกการ์ดผู้เล่นหน้าตาแบบนี้ต่อไปนะครับก็หยิบ miniature นะครับของเขามานะครับเราก็แจกโทเค็นแต้มไปมันจะมีคิ้วที่เป็นสี่เหลี่ยมห้าลูกแล้วก็จะมีที่เป็นโล่นะครับการ์ด action ประจำสำนักเห็นนะครับให้แจกการ์ดถ้วยเกียรติยศประจำสำนักเท่ากับจำนวนผู้เล่นคนอื่น ห้า คน คุณก็จะแจก สี่ ใบ สี่ คนรวมตัวคุณด้วยนะ คุณก็จะแจก สาม ใบ ผู้เล่นอื่นไงที่ไม่ไม่นับเราอะเข้าใจไหมอ่ะนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับผู้เล่นให้วางที่เส้นล่างสุดนะครับหรือเลเวลหนึ่งโลหนึ่งนะจำไว้ให้ดีนะครับในเกม สี่ถึงห้า คนเนี่ยให้เลือกความสามารถใดก็ได้นะครับขึ้นเป็นระดับสองนะครับอันนี้ก็จะพร้อมเล่นแล้วนี่ก็จะเป็นการ setup ที่ถูกต้องนะครับต่อไปก็จะเป็นการแจกทรัพยากรเริ่มต้นนะครับ